กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผม Fluke นะครับมารีวิวแผ่น VCD มวยปล้ำครับของบริษัท Video Square จำกัด เป็นชุดนะครับ ปล้ำเห็นไหมขออภัยนะครับที่มันเห็นได้แค่นี้นะซานโจเซ่แคลิฟอร์เนียกับซานดิเอโกแคลิฟอร์เนียครับรหัสเป็น W33C เป็นช่วงปี 2003 นะครับ เนี่ยหน้าปกเมื่อก่อนเขาก็ทำเรียบง่ายนะ Video Square ทำเรียบง่ายก็คือมีนักมวยปล้ำมายืน 3 คนไลโน่เคิร์ตแองเกิลแล้วก็ดอนมารีนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไร หน้าปกก็ประมาณนี้แล้วกันโอเคผมขอวางไว้นะ อันนี้ผมได้มาเป็นมือสองครับ ผมได้มาเป็นมือสองเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแบบ ได้มาราคาไม่ถึง100ครับ น่าจะ 30-40 บาทประมาณนะครับแต่ว่ามีคุณค่านะเพราะว่าแผ่นพวกนี้ผมซื้อไม่ทันตอนที่เขาเอามาขายนะครับตอนที่ยังมีบริษัท Video Square อยู่โอเคเรามาพูดถึงแมตช์นะครับ ในชุดนี้เป็นประมาณหลังศึก Survivor Series ปี 2003 ครับหลังศึกประมาณเดือนธันวาคมนะ ปล้ำสองสถานที่ซานโจเซ่แคลิฟอร์เนียกับซานดิเอโกแคลิฟอร์เนียนะครับ มันมีคู่ไว้เนี่ย ต้องเกริ่นก่อนว่า แมตช์แรกอ่ะเป็นไอ้นี่มันมีเรื่องราวของ SmackDown ของสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้ว จอห์นซีน่าเจอคริสเบนวาปล้ำแบบ Battle Royal นะครับจนมาเหลือ2คนอ่ะปรากฏว่า2คนเนี้ยเท้าแตะพื้นพร้อมกันครับ จนไม่มีผู้ชนะ ก็คือต้องมาเจอกันใน SmackDown ครั้งนี้อีกรอบหนึ่งก็สู้กันอย่างสนุกสูสีนะครับ เบนวานี่ก็โอ้โหเล่นลูกหนักเล่นอะไรเงี้ยแกปล้ำจริงจังนะส่วนจอห์นซีน่าตอนนั้นก็ แต่งตัวเป็นแรปโย่แต่ผมขึ้นรูปให้ดู เป็นแบบจอมเฟี้ยวอะ ผมก็พูดไม่ถูก เป็นเชนแก๊งตอนนั้นครับใส่หมวกใส่โซ่ใส่เสื้อ แบบเป็นเด็กแรปอะ มาเจอกับจอมเทคนิคนะครับอย่างคริสเบนวาจอห์นซีน่าใช่ว่าจะฝีมือไม่มีนะแต่ว่า แมตช์เนี้ยแกก็ปล้ำดีนะ เช่นเดียวกับเบนวามันมีแบบเสียเปรียบได้เปรียบอะ ต่างคนต่างได้เปรียบเสียเปรียบจนมาถึงตอนที่จอห์นซีน่าใช้ท่า FU นะครับ ตอนนั้นใช้ชื่อว่า FU ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็น Attitude Adjustment ก็ FU ใส่ คริสเบนวาไป แต่ว่าเท้าของเบนวาดันไปพาดเชือกตอนกรรมการนับอยู่ ยังนับไม่ถึง3เลยพาดเชือกก่อน แล้วสองคนก็ต้องมาเจอกันใหม่ แต่คราวนี้กลายเป็นคริสเบนวา ใช้ท่ารู้สึกจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็น triple crossface หรืออะไร จนจอห์นซีน่าต้องยอมแพ้ จอห์นซีน่าแพ้ไป ก็สนุกดีนะแมตช์นี้แนะนำ แล้วก็มีแมตช์ระหว่างบิ๊กโช ตอนแรกอะมันเป็นแมตต์มอร์แกนออกมาก่อน แมตต์มอร์แกนกับ คนตัวใหญ่คนนึงอะ ที่เล่นต้มยำกุ้งอะชื่อนาธานโจนเนธานโจนออกมา แต่ว่าสองคนนี้ไม่สู้ ก็คือเรียกทางด้านของแชนนอนมอร์ออกมา แต่ว่าสองคนนี้ไม่สู้ให้บิ๊กโชเป็นคนสู้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู คือคนตัวใหญ่มาเจอกับคนตัวแทบจะเล็กที่สุดอะพอๆกับเล ตัวพอๆกับเรมิสเตริโอเลยครับชแนนมัว เป็นอดีตไอเนี่ย เป็นอดีตคู่หูอุ้ยเป็นอดีตลูกน้องของแมตต์ฮาร์ดี้ครับ และแมตต์ฮาร์ดี้ก็ ถูกไล่ออกไป ก็มาเจอกับบิ๊กโชมันก็ไม่เหลือครับบิ๊กโชก็ตัวใหญ่กว่าพละกำลังมากกว่า แล้วที่สำคัญนะ ชแนนมัวก็เจ็บ ซี่โครงอยู่ด้วย ก็เลยทำให้แบบสู้ไม่ได้เลย ก็ต้องแพ้บิ๊กโชไปนะครับแมตช์นี้ แล้วก็มีแมตช์ไอเนี่ยที่ผมอยากแนะนำนะ แมตช์ระหว่าง เรมิสเตริโอเจอกับบร็อกเลสเนอร์เป็นแมตช์สุดท้ายเลยของแผ่นที่2นะครับ แมตช์นี้เลก็มีทางด้านของภรรยามีทางด้านของลูกมาเชียร์ด้วย มาเชียร์เลไปเรื่อยๆเลก็ถือว่าปล้ำดีนะ แม้ว่าจะตัวเล็ก น่าจะตัวเล็กที่สุดในสมาคมณตอนนั้นนะ แต่ว่าบล็อกเลสเนอร์ดูถูกเหยียดหยามเลต่างๆนานา บอกว่าเลแบบเอ้ยมันจะสู้ได้ไงอะไรเงี้ยตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เท่ากันก็คือบล็อกเลสเนอร์มีนิสัยดูถูก แต่เลก็ไม่กลัวครับเพราะมีกำลังใจยังลูกกับเมียมาดูด้วย ก็สู้เต็มที่อ่ะ มีตอนแรกอะที่บล็อกเลสเนอร์ได้เปรียบอยู่แล้วแต่ว่าเลก็อาศัยความรวดเร็วของตัวเองนะครับเล่นงานไอ้นี่ไปเล่นงานบล็อกเลสเนอร์ไป เลเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกลัวนักมวยปล้ำตัวใหญ่นะ ถ้าคือแพ้ก็แพ้ไปเลยถ้าชนะก็ต้องมีแบบพลิกล็อก ใช้แบบ ความเร็วของตัวเองอะ เล่นงานอะคนอื่นอาจจะแบบตัวใหญ่อะไรก็ว่าไปเลไม่สนใจเลก็เล่นงานบล็อกเลสเนอร์ไป แต่ว่ามันมีอยู่ตอนหนึ่ง จะสู้กันแบบโอ้เลก็โดนยำโดนอะไรอะแต่ว่าเลก็มีแบบ เล่นงานบล็อกเลสเนอร์ได้นะ ไม่ใช่ว่าจะเสียเปรียบอยู่ฝ่ายเดียว มันมีตอนที่เล โดนบล็อกเลสเนอร์ ไอเนี่ย จับหักขา แล้วเลก็เอื้อมมือไปจับเชือกไม่ไหว จนเลก็ต้องยอมแพ้ไปครับ คืออันนั้นน่ะ แค่คนตัวใหญ่มาทำคนตัวเล็ก มันก็สู้กันไม่ได้อยู่แล้ว แล้วนี่ยังมาหักขานะครับ เลก็แพ้ไปตามระเบียบ แล้วก็มีแมตช์ไอเนี้ยแมตช์ไออะไรนะ บล็อกเลสเนอร์เจอเบนวา คือหลังจากที่บล็อกเลสเนอร์เจอจอห์นซีนาแล้วบล็อกเลสเนอร์เอ้ย หลังจากที่คริสเบนวาเจอจอห์นซีนาแล้วเบนวาชนะมา ก็ต้องมาเจอกับบล็อกเลสเนอร์ เป็นการชิงเข็มขัดด้วย แต่ว่าแมตช์เนี้ยบล็อกเลสเนอร์ก็เล่นไม่ซื่ออีกเหมือนเดิม ก็คือตอนแรกบล็อกเลสเนอร์ก็ได้เปรียบอะมีเบนวา เบนวาใจสู้ เบนวาใจสู้ แล้วก็มาสู้ คือเบนวา Crippler crossface จนบล็อกเลสเนอร์ตกพื้นยอมแพ้ไปแล้ว แต่ว่าตอนนั้นน่ะบล็อกเลสเนอร์ แต่ว่าตอนนั้นน่ะกรรมการสลบอยู่ จนไม่มีการตัดสินนะครับ เบนวาจริงๆเกือบจะชนะบล็อกเลสเนอร์ได้แล้ว และบล็อกเลสเนอร์ก็เล่นขี้โกงโดยการเอาเก้าอี้มานะครับ เอาขึ้นมาตีเบนวา แล้วกรรมการก็ยุติ และบล็อกเลสเนอร์ก็จับเบนวา เหมือนแบบ Crippler crossface อะ แล้วก็จับเบนวาเอามือตีพื้นอะ แล้วตอนจบของชุดนี้นะแผ่นที่2อะ ไอเนี่ยหลังจากจบคู่เลกับบล็อกเลสเนอร์ไปแล้วฮาร์ดคอร์ฮอลลี่ครับ ก็มาเล่นงานบล็อกเลสเนอร์เพราะว่ามีความแค้น เพราะว่าฮาร์ดคอร์ฮอลลี่โดนบล็อกเลสเนอร์ทำคอแบบหักอะไรเงี้ย ต้องพักการปล้ำไป1 ปี ก็เลยเอามาเอาคืนครับ เป็นผลพวงจาก ครั้งนั้นแหละที่ทำฮาร์ดคอร์ฮอลลี่คอหัก ประมาณนี้ครับ โอเค ผมพยายามพูดไม่ติดติดขัดขัดๆนะครับ โอเค ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยถ้าแบบฟังแล้วมันไม่แบบลื่นหูหรืออะไรนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ อันนี้ครับสำหรับ SmackDown ชุดนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็น EP แรกนะที่ผมมาย้อนวันวานของ SmackDown นะครับ ว่าเมื่อก่อนมันสนุกแค่ไหน และปกเขาก็ทำเรียบง่ายยังไงครับ โอเคครับ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้มีแต่เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคนที่เข้ามาดูทุกคนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ